สวัสดีครับกลับมาพบกับข่าวฟุตบอลไทยกันอีกครั้งนะครับท่าเรือวางแผนอุ่นในบ้านก่อนเปิดไทยลีกสกอตต์คูเปอร์กุนซือการท่าเรือ FC เปิดเผยว่าเตรียมปรับระดับการฝึกซ้อมในช่วงโค้งสุดท้ายให้มีความเข้มข้นมากขึ้นก่อนลุยศึกรีโวไทยลีกฤดูกาลปี 2022 ถึงปี 2023 โดยมาดามแป้งนวลพันธ์ ล่ำซำประธานสโมสรและสกอตต์คูเปอร์กุนซือชาวไอริชวางแผนเตรียมทีมให้ทีมเจ้าท่าเป็นอย่างดีในช่วงที่ผ่านมาทั้งเดินทางไปลุยศึกอุ่นเครื่องลองค่ายคัพปี 2022 ที่จังหวัดสงขลา ก่อนคว้าแชมป์มาครองต่อด้วยเข้าแคมป์ฝึกซ้อมที่หัวหินที่เพิ่งเสร็จสิ้นลงสกอตต์คูเปอร์กุนซือสิงห์เจ้าท่ากล่าวว่าระหว่างอยู่ที่หัวหินเป็น 6 วันที่ผมพอใจมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของการเข้ามาอยู่ร่วมกันและมีโอกาสซ้อมร่วมกันแบบเต็มๆทั้งช่วงเช้าและเย็นซึ่งเป็นช่วงเวลาการเตรียมทีมที่สำคัญความพร้อมของเราตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 60-70% เกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดที่เราลงเล่นชนะ MH นครศรี 8-1 ถือเป็นเกมที่ดีแม้เราจะเจอกับทีมที่มาจากลีกต่ำกว่าแต่พวกเขาก็มีดาวรุ่งที่เป็นคนไทยทักษะดีหลายคนและผู้เล่นต่างชาติที่มีประสบการณ์ซึ่งทำให้เราเจอสถานการณ์ตามหลังคู่แข่งครั้งแรกก่อนพลิกสถานการณ์กลับมาได้ถือว่าเป็นผลทดสอบที่ดีและแสดงถึงคาแรคเตอร์ของเราในฤดูกาลนี้สิงห์เจ้าท่าเหลือโปรแกรมอุ่นเครื่องเพื่อลองทีมอีก 3 นัดก่อนที่ศึกรีโวไทยลีกปี 2022 ถึงปี 2023 จะเปิดฉากขึ้นในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าประกอบด้วยพบกับราชประชา FC วันที่ 1 สิงหาคมพบกับตราด FC วันที่ 3 สิงหาคมและพบกับคัสตอมยูไนเต็ดวันที่ 7 สิงหาคมปี 2565 โดยแข่งขันที่แพทสเตเดียมทั้งหมดที่ผ่านมาเราออกเดินทางไปเล่นเกมอุ่นเครื่องข้างนอกมาตลอดแต่หลังจากนี้เราจะมีโอกาสลงเล่นในบ้านของเราบ้างเราจะกลับไปเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกซ้อมมากขึ้นและยังมีเกมอุ่นเครื่องรออยู่แน่นอนว่าเราจะใช้โอกาสนี้ทำให้ทีมพร้อมที่สุดก่อนเกมนัดแรกวันที่ 14 สิงหาคมกุนซือจิงท่าปิดท้ายสำหรับการท่าเรือ FC มีโปรแกรมประเดิมเปิดบ้านพบกับลำพูนวอริเออร์ทีมน้องใหม่ในศึกรีโวไทยลีกฤดูกาลปี 2022 ถึงปี 2023 วันที่ 14 สิงหาคม ปี 2565 เวลา 19 นาฬิกาที่แพทสเตเดียมครับ ส่วนข่าวต่อมาทีมชาติไทยได้ทีมใหม่ร่วมศึกฟุตบอลสี่เส้าคิงคัพหลังจากก่อนหน้ามาเลเซียคือทีมแรกที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพตามปฏิทินฟีฟ่าเดทส์เดือนกันยายนล่าสุดมีการยืนยันจากทางสื่อมาเลเซียว่าทีมชาติโบลิเวีย ยอดทีมแกร่งจากลาตินอเมริกาคือทีมล่าสุดที่จะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพปัจจุบันโบลิเวียอยู่ในอันดับที่ 81 ในการจัดอันดับฟีฟ่าและพวกเขาได้ปรากฏตัวในฟุตบอลโลก 3 ครั้งไม่ว่าจะเป็น 1930 ปี 1950 และปี 1994 โบลิเวียยังได้รับรางวัลโคปาอเมริกาในปี 2005 การแข่งขัน Kings Cup ดำเนินการในรูปแบบน็อกเอาท์ทีมที่ชนะจะเข้ารอบสู่รอบชิงชนะเลิศส่วนทีมที่แพ้ จะเล่นในตำแหน่งที่ 3 พบกับการแข่งขันแต่ละครั้งจะคืนค่าคะแนนการจัดอันดับฟีฟ่า ทางสื่อมาเลเซียยังระบุว่าทัวร์นาเมนต์นี้ใช้เป็นสนามที่ดีที่สุดในการทดสอบเทคนิคของคิมปานกรกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าและยังเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับ Mitsubishi Electric AFF Cup ปี 2022 ซึ่งคาดว่าจะมี ขึ้นระหว่างวันที่ 21 ธันวาคมถึง 14 มกราคมปี 2023 ครับ ส่วนข่าวต่อมาแบ็คขวาทีมชาติไทยงานเข้าบทสรุปโอเดนเซ่ BK กับมิดทิลแลนด์โดยสโมสรโอเดนเซ่ BK ลงสนามพบกับมิดทิลแลนด์ในศึกฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาลีกสูงสุดของเดนมาร์กแมตช์ที่ 3 ฤดูกาลปี 2022 เกมนี้นิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาตัวเก่งทีมชาติไทยลงสนามเป็น 11 ตัวจริง ยืนคุมเกมทางฝั่งขวาแต่สิ่งที่บอกว่างานเข้าคือทีมของมิโก้พ่ายแพ้ไปให้กับทีมเยือนมิดทิลแลนด์ถึง 1-5 ทีมเยือนมิดทิลแลนด์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 ก่อนที่เจ้าถิ่นโอเดนเซ่ BK มาตีเสมอได้สำเร็จ 1-1 ในนาทีที่ 32 ครึ่งแรกทั้งคู่เสมอกัน 1-1 เข้าสู่ครึ่งหลังเป็นฝั่งทีมเยือนที่บุกเข้าไปใส่อย่างต่อเนื่องมาบวกเพิ่มอีก 4 ประตูซึ่งนั่นส่งผลให้โอเดนเซ่ BK ต้นสังกัดของนิโคลัสมิเคลสันตกหล่นไปรั้งอันดับสุดท้ายของตารางแข่ง 3 นัดเสมอ 1 แพ้ 2 มีถึง 1 คะแนน ส่วนข่าวต่อมาพัชรพลย้ำเพื่อนร่วมทีมห้ามประมาทคู่แข่งหวังพาช้างศึก U16 ประเดิม 3 แต้มกัปตันช้างศึก U16 ลั่นหวังพาทีมประเดิม 3 แต้มเกมพบกับบรูไนศึกชิงแชมป์อาเซียนนัดแรกความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีที่ลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนที่จะพบกับทีมชาติบรูไนประเดิมเกมแรกในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนการฝึกซ้อมครั้งนี้เน้นวิธีการเข้าทำรูปแบบต่างๆรวมถึงเทคนิคที่จะใช้ในเกมพบกับบรูไนก่อนการฝึกซ้อมพัชรพลเหล็กกุลกัปตันทีมชาติไทย U16 กล่าวว่าตอนนี้พวกเราทุกคนพร้อมที่จะลงกับบรูไนซึ่งแน่นอนว่าเกมแรกของทัวร์นาเมนต์มักจะยากเสมอแต่เราจะทำให้ดีที่สุดเราได้อยู่ด้วยกันซ้อมด้วยกันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นอย่างที่ทราบกันดีว่าฟุตบอลต้องเล่นเป็นทีมต้องเข้าใจกันโค้ชกำชับให้เราเล่นตามคอนเซปต์ที่ได้ฝึกซ้อมถึงเราจะเล่นกับใครไม่ว่าบรูไนหรือชาติไหนก็ห้ามประมาทเด็ดขาดและเราต้องคว้า3คะแนนให้ได้เพื่อสร้างความมั่นใจ เราได้ศึกษาวิธีการเล่นของบรูไนมาบ้างแล้ว ผมในฐานะกัปตันทีม ก็คอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมพูดคุยกับทุกคน เพื่อให้ทำผลงานในสนามให้ออกมาดีที่สุด สุดท้ายก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลทุกคนช่วยเชียร์ทีมชาติไทย U16 กันด้วยนะครับสำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี จะพบกับบรูไนในเกมแรกของศึกชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ที่สนามมากูโวฮาโจ ในวันที่ 1 สิงหาคมปี 2565 เวลา 19 นาฬิกาครับ